ครับ
เฮ้ยรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกยังไงล่ะฮะก็ดีใจนะฮะที่ได้มาร่วมเล่น ซีรีส์กับน้องๆนะครับก็ เขาเรียกว่าอะไรคิดว่าจะหมดยุคหมดวัยไปแล้วอะไรเงี้ยเออแต่ก็ได้มีโอกาสอีกหนึ่งรอบก็ถือว่า
เออ
เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็สนุกดี
เออแต่
วายเรื่องแรกเป็นไงบ้างคะ
วายเรื่องแรกเป็นยังไงบ้างล่ะจริงๆก็ต้องบอกว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบ เราไม่ได้มาเป็นแบบคู่หลักอะแต่ว่าเรามาเพื่อแบบเสริมทัพหรือว่าแบบเพิ่มความเข้มข้นให้กับเรื่องนี้แล้วก็จุด
เออ
turn point ของคู่หลักเขาอะมันจะแข็งแรงมากขึ้น
อ่า
แต่เราเป็นคู่จิ้นก่อนใครเลยนะพี่ฤทธิ์
เราคือคู่จิ้นก่อนใครแต่เราไม่มี
สมัยก่อนคือเราก่อนเลยนะ
เราคือเรียลลิตี้ไงเราไม่มีซีรีส์ไงสมัยนั้นไง
แสดงว่าตอนนั้นถ้ามีซีรีส์ต้องเป็นคู่เราเลย
อืม โอ้โหถ้าเกิดเป็นสมัยนั้นใช่ไหมถ้ามีซีรีส์ก็คงได้เล่นเนาะเออสมัยนั้นแต่มันไม่มีจริงๆอะเนาะ
เออ อุ้ยเราเคยคิดชื่อซีรีส์ในใจไหมว่าถ้าเราจะได้เล่นตอนนั้น
เออ <laughs> ไม่น่ามีไม่น่ามีนะเออ
เออเออเออแต่ว่าหน้าเนอร์เองเราก็ยังได้อยู่
อืม อุ้ย
ไปในโทนเดียวกับน้องๆได้อยู่เลย
อุ้ยสาธุเราขอบพระคุณฮะแล้วก็คือตัวเล็กหรือเปล่าตัวเล็กเท่าเด็กๆอะไรเงี้ยครับส่วนหน้าก็คือ
หล่อเลย เออ อ่า
ทำเอา <laughs> ทำเอาก็คือ
<laughs> ไม่ปฏิเสธตรงนี้
เอาก็คลินิกก็คือเครื่องอยู่ข้างๆนะครับ
เออ อ่า
อยากจะเข้าฉากวันนี้เอ้ยอันนี้ต้องหน้าใสหน่อยก็เออนิดนึงก่อน
อ่า
เติมก่อนไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออ อันนี้ก็คือกำลังจะเข้าไปในเรื่องของการขายธุรกิจแล้ว
ไม่เข้าก็ได้
อะยังไงคะเดอะลิสเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> เดี๋ยวนะ
เดอะลิสไปถึงเดอะลิสแล้วตอนนี้เราไปเดอะลิสเร็วเลย
ไปถึง The List แล้วเหรอก็คือก็จริงๆทุกวันเนี้ยทำหลักๆก็คือทำคลินิกนั่นแหละ
จ้า ค่ะ
ทำ The List คลินิกนะครับ แล้วก็ เนี่ยก็ใช้เวลาบางส่วนในการที่จะมาทำงานในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยครับ อย่างเรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องที่รับเข้ามาเพราะว่าตอนนั้นเขาบอกว่าเอ้ยเรารับเชิญแล้วก็ถ่ายอยู่จำนวนตอนเท่านี้เท่านี้เท่านี้เราดูแล้วเอ้ยเรารับได้แล้วก็ มาร่วมเล่นกับเขาอะไรเงี้ยครับ
หนักไปทางธุรกิจมากกว่าใช่ไหมครับพี่ฤทธิ์
ช่วงนี้ใช่ครับตอนนี้ทุกวันตอนนี้โฟกัสอยู่ที่ธุรกิจหมดเลย
อืม
ใช่แล้วก็งานวงการบันเทิงก็คือต้องรับทีละงานแล้วก็ไม่รับเยอะเกินไปเพราะว่าไม่งั้นมันไม่มีเวลาไปทำส่วนธุรกิจเนี่ยครับ
แต่รายได้จากด้านวงการบันเทิงมันก็เยอะนะหมอ เราอย่างไง
รายได้ด้านวงการบันเทิงก็เยอะจริงๆจริงๆเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนื่องจากการทำงานคลินิกแล้วก็ทำธุรกิจมันก็เหมือนเป็นความฝันเป็น passion อย่างหนึ่งที่เราอยากทำให้มันประสบความสำเร็จ
อืม
นะครับแล้วก็อยากเปลี่ยนวงการธุรกิจความงามธุรกิจคลินิกความงามอย่างเงี้ยครับให้มันเป็นธุรกิจที่ ใสสะอาดแล้วมันก็ มีมาตรฐานมากขึ้นมันก็เป็น passion หนึ่งอย่างที่เราอยากทำซึ่งตอนเนี้ยเราก็กำลัง
อืม
go on ไปตาม passion อยู่ซึ่ง เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นมาเรื่อยๆว่าสิ่งที่กำลังแบบตั้งใจทำมันจะดำเนินการไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราไม่ปล่อยมือไปเลยใช่ไหมกับวงการบันเทิงเพราะว่าอย่างงานมันก็น้อยลงไปเรื่อยๆ
จริงๆปล่อยมือไหมก็คงคิดว่าไม่ปล่อยมือเลยครับก็คือคงต้องมีผลงานบางอย่างที่ยัง เลี้ยงให้เราอยู่ในวงการบันเทิงได้อยู่บ้างนะครับอย่างตอนนี้สมมติว่าเวลามี100%อย่างเงี้ยครับอาจจะแบ่งมาวงการบันเทิงสักประมาณ20%หรือ25%แต่ว่าจะไม่พยายามให้มัน
อ่า
เยอะจนถึง50-50
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของการทำคลินิกเนี่ยมันต้องใช้เวลาโฟกัสค่อนข้างเยอะมากหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยไม่ก็ไม่มีอะไรก็เข้าตรวจหรืออะไรเฉยๆแต่ว่าสิ่งที่เราทำเบื้องหลังจริงๆมันเยอะกว่านั้นอีกเยอะอะไรเงี้ยครับ
แต่หลายๆคนเขากลัวไงว่าแบบเออการที่แบบพอเราไปทุ่มตรงนั้นเปิดสาขาเยอะแยะมากมายเลยมันจะทำให้เหมือนงานใน
ครับ อืม
คนจะลืมหรือเปล่า
วงการเราลดลง
อ๋อจริงๆก็เป็นไปได้นะถ้าเกิดคนจะลืมหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวก็มองว่า จริงๆได้อยู่วงการบันเทิงมา10 ปีแล้วแล้วก็เรียนหนังสือไปแล้วก็ทำงานวงการบันเทิงควบคู่กันไปมาแบบว่า ตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ10 กว่าปีแล้วอ่ะก็เลยคิดว่า บางทีถ้าสมมุติว่าโชคชะตาคือตอนเข้ามาวงการบันเทิงก็ไม่ได้เข้ามาด้วยแบบรูปร่างหน้าตาหรือร้องเพลงเพราะนึกออกไหมมันก็แบบดวงมันก็พามาโชคชะตาพามาแล้วก็เลยมองว่าถ้าวันหนึ่งโชคชะตามันแบบ มันพอแล้วกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็ พอแล้ว
ถ้าวันหนึ่งแบบชื่อเสียงมันจะลดหายไปเรื่อยๆก็โอเคใช่ไหมหมอ
<laughs> อืม คงต้องเป็นอย่างนั้นใช่ครับเพราะว่า
เราปลงเหรอ
ไม่ได้ปลงนะแต่ว่าคิดว่ามันเป็นสัจธรรมมากกว่าคือไม่มีใครสามารถที่จะอยู่ค้างฟ้าได้วันหนึ่งลิก็อย่างสมัยก่อนถ้าเกิดเป็น10 ปีก่อนวันหนึ่งลิก็เคยมีแฟนคลับที่มาห้อมล้อมแบบเนี้ยมันก็เป็น
อ่า อืม เออ มันปังเยอะด้วยตอนนั้นเออ
มันก็เหมือนแบบเราก็เคยมีแต่วันเนี้ยเราก็ไม่ได้
พี่ลิมมองกล้องหน่อยเร็ว
เอาเหรอ
พี่ลิมมองกล้องหน่อยเออเหมือนเราคุยกันแล้วตอนนี้
เอา เออไม่แต่ว่าวันเนี้ยภาพเนี้ยมันเป็นของน้องๆแล้วอ่ะมันเหมือนส่งไม้ต่อไปแล้วอ่ะมันเหมือนแบบเป็นยุคของเขามัน
เออ
ไม่ใช่ยุคของเราแล้วซึ่งเรา
อ่าอ่า
ถ้าเรามานั่งคิดน้อยใจว่าอุ้ยเราไม่เห็นมีแฟนคลับเยอะเหมือนเขาเลยในปัจจุบันนี้มันก็เป็นเหมือนแบบชีวิตมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็แค่ทำว่าเข้าใจกับมันแล้วก็อยู่กับสิ่งที่เรามีแล้วสิ่งที่เราพอใจแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักดีกว่า
หมอตอนนี้ยังกังวลเรื่องธุรกิจอยู่ไหมเพราะก่อนหน้านี้เราเคยออกมาพูดว่าแบบเออในฐานะที่เราเป็นเจ้าของอะไรเงี้ยเราต้องแบกรับอะไรหลายอย่าง
อืม
มันยังมีความกังวลอยู่ไหมเรื่องแบบ
แบกรับ
ต่าง
จริงๆการเปิด คือแค่คำว่าคลินิกอ่ะมันก็มีมาตรฐาน มาครอบคลุมชื่อของมันแล้ว
ๆอืม
แล้วการที่เราแบบ เป็นเจ้าของแล้วก็เปิดหลายๆสาขาเนี่ยครับ มันมากกว่าการที่จะเอาสายตาเราเนี่ยไปมองเห็นทุกๆอย่างได้แล้วมันเป็นเรื่องของการวางระบบการวางพนักงานการวาง มาตรฐานที่ทุกที่จะต้องเหมือนกันและความยากมันอยู่ตรงนั้น
อืม อืม
แล้วก็เวลาเกิดปัญหาเราก็ต้องอยู่ standby พร้อมแก้ตลอดเวลาพร้อมแก้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ complain ต่างๆเรื่องของ ความผิดพลาดทางการรักษาที่มันเกิดขึ้นซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือเล็กน้อยหรือว่าใหญ่โตก็ตามอะไรเงี้ยครับซึ่งตรงนี้ก็คือสิ่งที่จะต้องแบบคอย standby หรือว่าคอย นั่นแหละคอยโฟกัสมันอยู่ตลอดเวลาครับแบบห้ามหายไปไหนเลยอะไรเงี้ย
อืมคนที่อยากไปจิ้มกับหมอจิ้มได้ที่ไหนคะ อยู่เข้าสาขาไหนเราเข้าสาขาไหนครับ
ขาย ขายได้เหรอก็ เดอะลิสคลินิกนะครับตอนนี้มี3สาขานะฮะก็มีที่ทาวน์อินทาวน์อารีแล้วก็บางนานะครับตัวลิสหลักๆเข้าที่ทาวน์อินทาวน์
เออ เออ อ่า
ใช่ก็ แต่ว่าขอเป็นby appointment ละกันก็คือนัดเป็น booking ไปก่อนใช่
นัดหมายก่อน
แล้วงานวงการจากนี้มีอีกไหมครับคุณหมอ
มีครับเดี๋ยวกำลังจะมีถ่ายละคร ครับก็กับทำกับทางช่องวันอุ๊ยเออ <laughs> หมายถึงว่ามีถ่ายละครแล้วก็เออเออนั่นแหละครับมีเออ <laughs> แต่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลย เออ <laughs>
ก็มีเรื่อยๆเนาะ
ว่าเป็นละครอาจจะ6ตอนสั้นๆรับละครยาวๆแบบว่าเป็นละครหลังข่าวยังไม่ได้
อ่า เออ
อืม
โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตกันนะคะคุณหมอ
ครับ
พี่หมอเลิศมาก
อืม
เอาล่ะ
เขินนะเนี่ย
พี่เล็กเล่นเป็นใครนะเรื่องเนี้ย
แท็ก
แท็ก
แฟนวอ
แฟนวอ
เป็นแฟนวอ
เออแต่เราหน้าเหมือนวออยู่นะ
อืมแฟนเก่าวอ
เราหน้าเหมือนวอนะตอนเนี้ย
เหรอ
จริง
จริง
เออเหมือนก็ได้ <laughs> เออ
<laughs> ไม่ไม่อยากเหมือนอะไรเออไม่อยากเหมือนมาหรอ
เอออะไรนะเราอยาก เออไม่ก็เหมือนก็ได้ก็กลัวน้องเสียใจไงบอกเราหน้าเหมือนน้อง
เออ เฮ้ยเหมือนเหมือน
น้องเพราะว่าน้องได้ยินภาพนี้กลับไปปุ๊บก็คือน้อง คิดแล้วนะว่า
เออ
เออกูหน้าเหมือนพี่ฤทธิ์เออกูเครียดแล้วนะเออ
กูหน้าเหมือนพี่ลี